กราบสวัสดีท่านผู้ชมบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการแกะกล่องมือถือเก่านะครับจากทางบ้านส่งมาให้รอบนี้ไม่ได้ประมูลมาเองนะครับปกติเราจะประมูลมือถือมาแล้วเราก็จะมาดองกันไว้เนาะรอบนี้ไม่ได้ดองฮะอันนี้ของสด <laughs> รอบนี้เนี่ยนะครับส่งมาจากจังหวัดจังหวัดอะไรอะประจวบปะชะอำน้องนิวจากชะอำเนี่ยนะครับเขาได้ส่งมาให้เราแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสักปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นสมาร์ทโฟนโนเกียหายากเก้ารุ่นนะครับส่งมาแล้วก็แบบมีจดหมายรักเอ๊ะจดหมายฝากความคิดถึงมาให้อะไรเงี้ยเออพี่ตั้มแบบนู้นแบบนี้ไอ้ที่ไอ้สัตว์ไม่ใช่น้องเป็นคนดีนะครับรอบนี้ครับน้องเขาส่งสมาร์ทโฟนมาให้อีกแล้วนะครับเป็นมือถือหายากแล้วก็รอบนี้เป็นแนวแบบซัมซุงซะมากกว่าอันนี้น้องเขาบอกมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมผมเนาะแล้วก็มาอ่านจดหมายน้องเขาไปพร้อมๆกันละกันเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะส่งมือถือมาให้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับหรือว่ามีมือถือเก่าๆของตัวเองนะครับแล้วรู้สึกว่ามันมีมูลค่าอยากขายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมรับซื้อนะครับขอบคุณน้องนิวจากชะอำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราทำของ limited อะไรมาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราส่งกลับไปให้นะครับเป็นการขอบคุณนะครับส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แกะกล่องมือถือเก่า old phone นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เคยใช้สมาร์ทโฟนเหล่านี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้ง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์ก็จะขอบคุณมากๆนะครับเปิดกัน ขอบคุณน้องนิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับจะมีของ limit เอ๊ะ limited ส่งไปให้แกะเสร็จแล้วนะครับเปิดมาแท้ๆนะครับอันนี้น้องเขาส่งมาจากบริษัท Flash นะครับ Flash เข้าเราได้นะครับ Flash ไม่ไม่ติดขัดอะไรนะครับจะเป็นสปอนเซอร์อะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ Flash หลายรอบแล้วนะเราอ่ะ อ่ะอันนี้จดหมายรักจากน้องเขานะครับนี่น้องเขาเนี่ยนะครับมักจะส่งมือถือเก่ามาให้เราพร้อมกับมีจดหมายที่เขียนด้วยลายนิ้วมือถ้ากัดเลือดก็จะเป็นนารูโตะแน่น้องเขาบอกว่าผมมอบให้กับพี่ตั้มครับนะครับมีมือถือเก่างานกล่องสองรุ่นนะครับก็คือ Samsung Candy งานกล่องแล้วก็ Samsung Champ งานกล่องนะครับถ้าใครเคยดูคลิปสมาร์ทโฟนที่กูแซบไม่ชอบเนี่ยนะครับก็จะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบ Candy ซึ่งอาจจะใช่รุ่นนี้ก็ได้อ่าไม่บอกนะครับเดี๋ยวโดนฟ้อง
เป็นแบรนด์เกาหลีซอโซ่ชื่อรุ่นว่า Candy
แล้วมันก็อยู่หลังผมนี่เอง <laughs> แล้วก็ผมแถมตัวเครื่องเปล่าให้พี่ตั้มอีกสามรุ่นครับมี Galaxy Mini แล้วก็ Samsung Wave รุ่นแรกไม่มีแบตตรงรุ่นผมลองใส่เพื่อลองเครื่องสุดท้ายเครื่องเปิดติดใช้งานได้ครับอ๋อก็คือไอ้ Samsung Wave เนี่ยผมต้องไปหาซื้อแบตของมันมาเอง <laughs> แล้วกูจะไปหาซื้อที่ไหนโดยรวมเนี่ยสวยมากครับพี่ <laughs> อันนี้คือน้องเขารีวิวแทนเราเรียบร้อยแล้วนะครับคุณไม่ต้องดูผมคุณอ่าน letter นี้คุณก็จบการรีวิวได้ แล้วก็รุ่นสุดท้ายเนี่ยเป็นโทรศัพท์ พี ซี ที ครับพี่ตั้มนะครับ พี ซี ที คือโทรศัพท์บ้านเคลื่อนที่มันจะเป็นยุคก่อนที่เราจะมาใช้มือถือที่เป็นซิมมอบให้กับพี่ตั้มครับฝากพี่ตั้มเอาไปต้มยำทำแกงเอ๊ะฝากพี่ตั้มเอาไปดูแลต่อด้วยนะครับรักช่องกูสาบเอ๊ะกูแซบและรักพี่ตั้มมากๆมึงใส่อะไรมาด้วยวะเนี่ย น้องนิวเป็นคนที่น่ารักมากนะครับอันนี้ขอบคุณน้องนิวครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอีหยังบ้างนะครับนี่ดูลักษณะการห่อเขาก่อนเด็แหมเป็นคนที่ห่อเก่งแล้วเราเนี่ยอืมขนาดน้ำหนักคุ้นเคย <laughs> นี่ใช่เลยถ้าอยู่ข้างทางนี่คือใช่เลยนะน้องนิว ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าในหมู่ของสมาร์ทโฟนที่เป็นมือถือเก่า อย่างเช่นพวกนี้งานกล่องคืองานที่หายากมากนะครับเอาง่ายๆครับงานกล่องคือคนที่เขาเก็บสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือเครื่องนั้นไว้ในสภาพที่สมบูรณ์ในชีวิตคุณคุณผ่านมือถือมาผมว่านะถ้าเกิดมีอายุสักสักยี่สิบหรือสามสิบปีเนี่ยมือถือผ่านมาไม่ต่ำกว่าห้าเครื่องจำได้ไหมว่ามือถือของคุณที่ห้าเครื่องเนี่ยมีที่มันครบกล่องอยู่ตอนเนี้ยสักกี่เครื่องกันอย่างผมอะผมพูดเลยนะผมเล่นมือถือมาเป็นร้อยเครื่องซื้อมาใช้เองผมว่าน่าจะเกินยี่สิบเกินสามสิบไม่มีเลยไม่มีเลยที่ผมจะเก็บกล่องไว้คือใช้เสร็จอะผ่านไปห้าปีหกปีกล่องแม่งก็ย่อยสลายเดี๋ยวหายบ้างอะไรบ้างงานพวกนี้มันหายากมากแล้วน้องเขายังส่งมาให้เราอยู่อีกนะครับขอแกะงานกล่องก่อนดีกว่าเพราะว่างานกล่องมันค่อนข้างแรนะครับใช้คำนี้ดีกว่าเนาะพยายามแกะด้วยความระมัดระวังนะฮะอันนี้บอกตัวกูเองเพราะว่าทำของพังไปหลายรอบแล้ว Samsung Candy นะครับเปิดตัวมาน่าจะประมาณปีห้าเจ็ดคิดว่านะเดี๋ยวมาดูข้างกล่องกันโหนี่สภาพกล่องแม่งอย่างสวยเลยอะ Do you Wi-Fi Samsung Candy Wi-Fi เฮ้ยมันมีรุ่นที่ไม่ใช่ Wi-Fi ด้วยเหรอหรือมันเหมือนกับสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้วะที่แบบเวลาเราเขาขายอะก็จะมีแบบเหมือนเหมือน ห้าจี อะไรเงี้ยยุคเขาเรียกว่ายุค ห้าจี Fever อันนี้ก็ได้เป็นยุค Wi-Fi Fever นะ Samsung Candy เนี่ยมีหลายสีมากนะมีสีเหลืองสีชมพูสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับผมเคยแกะสีเหลืองกับสีชมพูไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสีอะไรนะนี่แล้วก็ฝาหลังเขาจะเปลี่ยนได้นี่คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Samsung Candy Free Fashion Jacket Include in the box ก็คือสมมุตินะเราซื้อ Candy สีเหลืองมาอย่างเงี้ยครับในกล่องเนี่ยจะมีฝาหลังมาให้สามอันอันหนึ่งก็จะเป็นอันสีดำอันหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองที่มีลายแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองที่ไม่มีลายแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยเราจะฮิตเคสถ้ายังจำได้นะมันจะเป็นเคสที่เป็นตัวน้องมีเขาอะคล้ายๆโลโก้ของแมนยูอะจำได้ปะจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ก็เป็นพลาสติกที่มันเป็นแบบสองชั้นอะไรเงี้ยอ่านั่นคือยุคเคสในยุคนั้นแล้วก็จะมีพวงกุญแจห้อยนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็นี่ครับตัวนี้ใช้ Edge นะครับยังไม่ได้เป็น สามจี นะ Edge จี พี อาร์ เอส Quad Band ด้วยก็คือสามารถใช้งานได้ทั้ง เอ ไอ เอส True ดี แท็ก นะครับสามารถใช้งานได้หมดเลยในยุคนั้นนะกล้องหลังเขาให้มาสองล้านนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ Smile Shot ก็คือยิ้มแล้วถ่ายเราจะเห็นได้เลยว่าสมาร์ทโฟนในยุคนั้นเนี่ยจะไม่มีกล้องหน้ากันมีน้อยรุ่นมากที่จะมีกล้องหน้านะครับเขาจะไปถ่ายกับกระจกในห้องน้ำแชะๆแล้วก็เขาจะเขาจะบีบอ่าท่าก็จะแบบ ว่าต้องมีคนเขินบ้างไอ้ที่กลับไปดูในยุคนั้นแล้วก็หน้าจอครับ สองจุดแปด นิ้ว คิว วี จี เอ Full Touch แอล อี ดี ก็คือเป็นยุคสมาร์ทโฟนหรือว่า feature phone ที่เป็นจอ touch gen แรกๆนะครับจอเนี่ยขนาด สองจุดแปด นิ้วนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะในยุคนั้นนี่คือใหญ่มากเลยนะครับปัจจุบันนี้ครับเราใช้สมาร์ทโฟนกัน หกจุดเจ็ด หกจุดแปด นิ้วกันเป็นเรื่องปกติมากเนี่ยเทียบขนาดอย่าว่าแต่ขนาดเลยครับไอ้เหี้ยแค่กล่องแม่งเนี่ยยังเล็กกว่าสมาร์ทโฟนผมเลยคุณคิดดูดิแล้วก็มี Pop Up เอส เอ็น เอส คืออะไรอะน็อตมันน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะในยุคนั้นอะยุคนี้คงไม่ใช้กันแล้วแล้วก็ fashion jacket เขาไม่ได้เรียกว่าการเปลี่ยนฝาหลังนะเขามีชื่อของเขานะ fashion jacket เย็ดเค Smart Unlock ครับยุคนั้นเนี่ยเราก็จะสไลด์ปัดออกเหมือนกับ iPhone แล้วก็เขาฟ้องร้องกันด้วยนะมี Wi-Fi มีการ์ตูน ยู ไอ นะครับก็คือดูแบบน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า One Touch ยู ไอ นะของ Samsung แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดแค่แปดกิกเท่านั้นซึ่งก็เยอะแล้วนะครับในยุคนั้นเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อ เอส ดี card มาใส่กับ feature phone หรือว่าสมาร์ทโฟนเราเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง เมกะไบต์แล้วก็หนึ่งกิกนี่ก็ถือว่าโหโหดมากแล้วแล้วก็รองรับบลูทูธแน่นอนโอ้โห เอาไปทำอะไรครับบลูทูธบลูทูธเพลงมาสั้นนี่อย่าให้กูรู้นะไปบลูทูธหนังอะไรกันนะ <laughs> อ่ะมาดูกันครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนี่ก็จะมีกล่องซ้อนมาสองชั้นในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้รักโลกกันนะถ้ายุคนี้มีกล่องซ้อนกล่องแบบนี้มานี่กูเลยโดนด่าตายนี่โอ้โหสภาพเครื่องคือเนี้ยบมากครับเครื่องสีขาวนะครับเอ้ยเครื่องสีนี้ผมยังไม่มีผมมีสีเหลืองผมมีสีชมพูแต่ยังไม่เคยมีสีขาวนะครับแล้วดูดิไอตัวซีลที่เขาแบบถอดมาครั้งแรกอะเขายังเก็บไว้เลยอะคุณเหี้ยโคตรเก่งอะนี่ครับสภาพเนี้ยบกริบมากนี่คือหน้าตาของน้องเขานะครับ Samsung Candy มันมี Candy สองด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมี Candy สองด้วยมี Samsung One ในยุคนั้นแล้วก็ One สองก็มีนะครับ Galaxy Mini ก็มีอะไรเงี้ยอันนี้คือตัวแจ็คเก็ตอ้าวกูเคาะทีเดียวปุ่มหลุดไอ้สัตว์ก็อย่างว่าฮะน้องเขาออกมานานแล้วเนาะเป็นสิบปีแล้วอะใส่กลับเข้าไป <laughs> อ้าวหลุดเพิ่มเฮ้ยขอโทษแตะไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ไม่กลับเข้าไปด้วยนะเราเหมือนทอที่ไปหา Doctor Strange อะแล้วแม่งทำอะไรของแม่งหล่นในห้องอะ คือพวกนี้ครับมันมันทำด้วยยางนะยางเนี่ยมันผ่านไปสิบปียางมันเปื่อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็หลุดเป็นปกติตามกาลเวลามีปุ่มวางปุ่มรับสายนะครับมีปุ่มเอาไว้ถ่ายรูปด้วยนะเนี่ยเวลาเราไปอยู่หน้ากระจกใช่ปะแล้วก็มือหนีบผมไว้แล้วก็ ก็มีปุ่มล็อกเครื่องอยู่ข้างๆดีไซน์สวยนะถ้าเทียบกับในยุคนั้นเนี่ยเล็กเบาพกพาง่ายแล้วก็อยู่ในมือแบบเล็กๆอ่ะจอเป็น touch screen ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ touch ดีมากต้องบอกก่อนถ้าอยากจะได้ touch ดีเนี่ยจะต้องไปเล่นแบบพวกโนเกียต้องไปเล่น iPhone อะไรพวกนั้นอ่ะอยากจะแงะแบตมาดูจังเพราะว่าแบตมันน่าจะบอกปีหรือว่าวันผลิตมันได้เนี่ยรอยแตกแล้วเนี่ยแงะหลายรอบเกิน อ่าโอเคแบตน่าจะบวมแล้วด้วยนิดนึงนะไม่นิดอะบวมแล้วแหละด้านในเนี่ยนะครับมีช่องให้ใส่ได้หนึ่งซิมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นที่ใส่ micro เอส ดี card นะครับเครื่องที่น้องนิวเอามาให้ผมเนี่ยยังมี micro เอส ดี card คาอยู่เลยนะเป็น micro เอส ดี card สองกิกนะไม่บอกวันเดือนปีผลิตนะบอกแค่ serial number นะครับมิลลิแอมแบตเก้าร้อยมิลลิแอมสมาร์ทโฟนปัจจุบันเรากี่มิลลิแอมนะ ห้าพัน มาไกลเหมือนกันนะเราเนี่ยนะครับใส่ได้หนึ่งซิมนะครับนี่ smart jacket ของเขาเขาชื่อว่าอะไรนะ fashion jacket อ่าหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์อ่าหลุดเพิ่มขอโทษด้วยละกันอ่ามาดูข้างในกันนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่น้องนิวเขายังยังหามาให้เราได้นะมีหูฟังตรงยุคนะครับมีหัวชาร์จตรงยุคสังเกตได้เลยว่ายุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ micro ยู เอส บี กันเรายังใช้หัวของ Samsung แบบนี้อยู่ซึ่งมันเกิดปัญหาหนึ่งขึ้นมาครับเราจะต้องพกไอ้สาย ยู เอส บี Type A ออกไปเป็น multi band อะถ้าใครยังเคยจำกันได้นะครับ Sony ก็หัวอีกแบบนึง Samsung ก็หัวอีกแบบนึง Nokia ก็หัวอีกแบบนึงสิบหัวเหี้ยแม่งยังกับไฮดราแต่นั่นคือยุคที่เราแบบจะต้องใช้แบบนั้นจริงๆครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีโปรโตคอลใช้ร่วมกันจนเขาทำ micro ยู เอส บี แล้วก็มีอยู่หนึ่งแบรนด์ครับที่ไม่ยอมใช้กับชาวบ้านเขานั่นก็คือ iPhone ปกติฮะพี่เขาอินดี้มานานแล้วนะฮะอันนี้เรามาดูกันด้านในนะครับน้องนิวเนี่ยเขาเหมือนเขาจะเก็บรวบรวมฝามาให้ผมเยอะมากเลยนะคุณดูฝาดิคืออย่างที่ผมบอกครับว่าเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องสีขาวถูกปะดังนั้นฝาด้านในเนี่ยก็จะมีมาให้แค่สามอันเท่านั้นนะครับก็คือ สีขาวที่มีลาย สีดำแล้วก็ขาวที่ไม่มีลาย นี่คือ Original หรือว่า in include in the box จะมีอยู่แค่นี้ สาม อัน ทีนี้น้องนิวเนี่ยเหมือนเขาจะมีหลายเครื่องนะเขาเลยผสมปนเปมาให้ผมนะครับ ก็คือสีเหลืองอ่ะสมมติว่าสีเหลืองเนี่ยครับก็จะมีเหลืองดำแล้วก็เหลืองที่มันมีลายดีนะ เป็นยุคยุคหนึ่งที่เราสามารถถอดเปลี่ยนฝาหลังกันได้ ขอบคุณน้องนิวด้วยนะ อันนี้เซตนี้ถือว่าหายากมากนะครับเขาเรียกว่าของ full นะครับของ full นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกเซตหนึ่งดีกว่า อันนี้เป็น Samsung Champ นะครับ Samsung Champ แบบ full box ผมน่าจะไม่เคยแกะนะ ผมเคยแกะ Samsung Champ แต่ว่าเป็น Samsung Champ ที่ไม่ได้เป็น full box อะเป็นมาเป็นแค่แบบตัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ อันนี้มาแบบ full box เลย Samsung Champ เนี่ยออกมาประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ใกล้ๆกับ Samsung Candy ไม่ห่างกันเยอะ Candy เนี่ย สองพันเก้า Samsung Champ ขาย สองพันสิบ แต่ว่าเครื่องเนี้ยที่เราได้มาเล่นเนี่ย สองพันสิบสอง ก็คือล็อตสุดท้ายของ Samsung Champ เลยมั้ง ในยุคหนึ่งอะครับ ตอนนั้นเรายังไม่พร้อมในการที่จะเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนกัน หลายๆ คนก็ยังไม่มีงบเยอะ Samsung Champ เนี่ย ผมจำได้เลยว่าราคาเขาถูกมาก อย่าง Candy อะครับ มัน ห้าพัน นะคุณ ห้าพัน นี่คือคุณซื้อโนเกียก็ได้ คุณซื้อ iMobile ก็ได้ ซื้ออะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าเป็นแชมป์เนี่ย มันจะไปกองอยู่ใกล้ๆกับพวกโนเกียปุ่มกด ซึ่งแชมป์เนี่ยในราคาเท่ากันประมาณ สองถึงสามพัน เนี่ย แชมป์จะได้หน้าจอ touch screen แล้วก็จะมีเข็มมาให้ หนึ่ง อัน สีเนี่ยผมเคยมีสีชมพูเครื่องหนึ่งแล้วก็สีดำและคิดว่าน่าจะมีสีขาวด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Samsung Champ เป็นตัวที่ดังมากนะครับอ่ะมาดูหน้าตาตัวกล่องนิดนึงนะครับ อันนี้กล่องค่อนข้างจะสวยเลยนะ แล้วก็สีที่ผมได้มาก็เป็นสีดำนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ สีขาว สี chic white แต่ทำไมด้านหน้ามันสีดำวะมึงหลอกกูเหรอเครื่องนี้ผลิตเมื่อตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ สิบเอ็ด ปี ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ใหม่แล้ว เพราะว่าตัวที่มันเป็นตัวแรกๆเนี่ยประมาณปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ประมาณนั้น จุดเด่นของรุ่นนี้หรือว่าสเปคนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้วโหเล็กมากนะครับ เล็กแบบเล็กจิ๋วเลย หน้าจอเป็นเป็นตัว touch screen นะครับ แล้วก็ความละเอียดเป็น คิว วี จี เอ เช่นเดียวกันกับ Samsung Candy หนึ่ง กล้องหน้าไม่มี มีแต่กล้องหลัง หนึ่งจุดสาม ล้าน ท่านนึกว่าความละเอียดมันประมาณไหนไม่ออก มันมันคือความละเอียดของกล้องหน้าของ iPhone สี่ มั้ง แต่มันแย่กว่านั้น ผมจำได้ผมเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ยู ไอ เนี่ยเขาเรียกว่า Touch with Life นะครับ แล้วก็มี เอส เอ็น เอส Quick Link ด้วย แอะมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเทคโนโลยีอะไรวะ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับ เป็น Ear Jack Support นะ แล้วก็มี เอฟ เอ็ม Internal Radio ก็คือถ้าเสียบหูฟังปุ๊บก็สามารถเปิดฟัง เอฟ เอ็ม ได้เลย อย่างนั้นนะหรือ Support เอส ดี Card นะครับ แปด กิกเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น Stereo Dual Speaker วู้บ้านะมือถือจีนเดี๋ยวนี้ยังไม่ให้กันมาเลย <laughs> ลำโพงคู่นะครับ สิบ ปีที่แล้วอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ อ่ะ มาแกะดูกันครับว่ามีอะไรบ้างด้านในโอ้ยเครื่องนี้แม่งสภาพแบบกริบเลยอ่ะ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยมีรอยการใช้งาน แต่ว่ากล่องนี่คือเนียบมากครับ งานกล่องที่แท้ทรู นี่คือฝาหลังเขามีการติดฟิล์มมาให้ด้วย แต่ติดไว้ทำไม มือถือเครื่องละ สามสี่ พัน มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น่ารักจัง แล้วก็เข็มจิ้มซิม ไม่ใช่เข็มจิ้มซิมเรียกว่าเข็มจิ้มหน้าจอ คือมัน touch screen ได้ครับ แต่ว่าหน้าจอมันเล็ก แล้วก็ feeling การ touch มันไม่แม่น คุณดูเครื่องกับหน้าจอกูว่าพื้นที่อื่นของเครื่องอะเยอะกว่าหน้าจออีก เอาจริงๆ มันก็เลยต้องจิ้มไง บางอันมันเล็กอย่างเงี้ย มันแตะแล้วมันโดนไม่ถึงง่ายก็จิ้มเอาละกัน ก็ให้มาด้วยครับ โอ้ ดีเลยเนี่ย ไอเข็มจิ้มซิมเครื่องเนี้ย ไม่ใช่เข็มจิ้มซิมสิ เข็มจิ้มหน้าจอเครื่องเนี้ยครับ เอามาจากอีกเครื่องหนึ่ง เพราะว่าเครื่องมันเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าเข็มตรงเนี้ยไม่ใช่เข็มสิ มันคือมันเหมือนไม้จิ้มฟันอะไอไม้จิ้มฟันอันเนี้ยมันคือของเครื่องสีชมพู กูนิยามให้เลยว่ามันคือไม้จิ้มฟัน พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ครับเป็น generation ใหม่แล้ว ตัวนี้คือน่าจะมีหลังจากที่เขามีโปรโตคอลร่วมกันในฝั่งของสมาร์ทโฟนก็คือให้ใช้เป็น micro ยู เอส บี ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยคนที่ใช้ micro ยู เอส บี นะจะมี Nokia จะมี BlackBerry เจ้าแรก ๆ ที่ทำโปรโตคอลนี้ออกมา ตัวนี้ก็ได้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลเอามาฟังเพลง ขนาดที่ฟังเพลงอ่ะคุณในยุคยุคหนึ่งอ่ะเรามีทั้ง สองจุดห้า มิลลิเมตรเรามีทั้ง สามจุดห้า มิลลิเมตรคือเทคโนโลยีของใครของมันแม่งสเปะสปะไปหมดอะแต่ตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีเดียวกันแล้วนะครับกับปัจจุบันเห็นไหมนี่คือการตกลงร่วมกันไว้ทำอะไรบางอย่าง อย่าดื้อเหมือนแบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่งที่ไม่ยอมใช้ Type C สุดท้ายโดนกฎหมาย <laughs> โอเคทีนี้มาดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีลำโพงคู่มาให้เห็นไหมซึ่งดีนะครับเครื่องเล็กเบาๆน่ารักพกพาง่าย มีหลายครั้งมากนะครับที่แบบผมไปเข้าค่ายลูกเสือหรือว่าไปเข้าค่ายรอดออย่างเงี้ยก็จะเจอเพื่อนชอบพกสมาร์ทโฟนรุ่นเนี้ยสาเหตุหนึ่งเพราะมันซ่อนง่ายนะครับแล้วเวลามันพังมันหายขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆวางไว้ในเต็นท์อ่ะไม่หายแน่ๆเสียเวลาขโมยไอ้เหี้ย <laughs> ปุ่มโทรเข้าโทรออกนะครับมีไมค์คุยตรงนี้ด้านหน้า สวยอยู่นะ เคยใช้ปะ
ผมใช้ตัวนี้ตอนผมมหนึ่ง
มหนึ่งอันนี้มีมีคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะทนไหมตอนที่เราใช้
ใช่ใช่ ทนพี่ทนทน
อยู่กับเรากี่ปีได้
ผมใช้จนมสามป่ะน่าจะใช้ใช่
อ่ามสามมหนึ่งถึงมสาม
ใช่ประมาณนั้นพี่
แล้วมันไปไหนแล้ว
ก็น่าจะเป็นปุ๋ยสักที่
<laughs> อาจจะเป็นเครื่องมึงก็ได้นะ เปิดเครื่องมาเป็นแบบหน้าไอ้ซัน <laughs> ความจุแบตเตอรี่กี่มิลลิแอมกัน เฮ้ย แบตอึดกว่าไอ้ Samsung Candy นะ Samsung Candy เนี่ยมัน เก้าร้อย มิลลิแอมใช่ปะไอเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิแอมคุณเย็ดเคเอาเรื่องว่ะ ใช้ได้นะครับ ใส่ได้ หนึ่ง ซิมนะ ยังไม่ได้ใส่ได้ สอง ซิม เฮ้ย ผมจำได้แล้ว Samsung Champ เนี่ย มันจะมี Samsung Champ สอง ซิมด้วย มันมีนะ มันมี มันมี Samsung Champ ที่เป็น Duos อะกับรุ่นที่เป็น หนึ่ง ซิม ราคาห่างกันประมาณ ห้าร้อย หรือไม่ก็ เจ็ดร้อย นี่ แล้วก็มีช่องใส่ micro เอส ดี card อยู่ตรงนี้ ฝาหลังนี่คือเปลี่ยนได้นะ ซื้อมาเปลี่ยนได้ Samsung Champ หรือว่าสมาร์ทโฟนในยุคนั้นนะครับ มันจะมีแบตเตอรี่ที่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ มีแค่ iPhone นะ เจ้าเดียวเลยมั้งกับ เอช ที ซี ที่แบตเตอรี่ถอดไม่ได้ built-in มาเลย แบตบวมอะไรก็ช่างแม่งมันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแก๊ง Samsung เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราเล่นเกมหนักๆ หมดระหว่างวันเนี่ย เราสามารถไปซื้อแบตแบบเนี้ยอีกก้อนหนึ่งมาใช้ได้ วันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องแบบ reload กระสุนเนี่ยเราก็เอาแบตอีกก้อนหนึ่งอะไปหนีบไว้กับไอตัวหนีบอะขึ้นรูปตัวหนีบขึ้นมาไปอยู่ตามปลั๊กถึงขั้นที่ว่าแบบมีเพื่อนคนหนึ่งในห้องอาจจะต้องคอยพกปลั๊กสามตามา เพราะ power bank ยังไม่มีในยุคนั้นยังไม่มี power bank ยังไม่ได้จำกัดความ power bank เลยคือเหี้ยอะไร <laughs> อ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์ด้านในกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นตัวสายชาร์จ สายชาร์จเนี่ยจะเป็นสายแบนๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบ micro ยู เอส บี อยู่แล้ว ไฟที่เขาจ่ายเข้าไปเนี่ยครับน้อยมากนะ สี่ จุดเจ็ดห้า โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ถ้านับเป็นวัตต์นะครับ สมาร์ทโฟนโง่ๆนะ เอาสมมติเป็นแบบ iPhone ห้า เลยอะ iPhone สี่ ก็ได้ พวกนี้จะจ่ายไฟได้ ห้า วัตต์ สมาร์ทโฟนปัจจุบันเราจ่ายไฟกันเท่าไหร่ ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ ปัจจุบันเนี้ยสองร้อยสี่สิบ วัตต์ล่อนไปแล้วนะครับ ไอเนี่ย สองจุดห้า วัตต์ น้อยมาก ไม่ถึง สองจุดห้า วัตต์ด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหูฟังของเขานะครับ Small Talk เอ๊ะ Small Talk นะครับ Small Talk ในยุคนั้นเนี่ย เอาแบบที่ดีๆเลยนะ เอาแบบที่คุยแล้วชัดสุดเลยนะสำหรับผมนะ โนเกียชัดเหี้ยผมจะต้องเอา Small Talk ของโนเกียมาใช้กับสมาร์ทโฟนหรือว่า feature phone ของผมทุกยี่ห้อเลย เพราะมันคุยชัด ตอนนั้นเขาจะให้ โอ้โหเหี้ยแก่เลย หมอรักฟันธงว่ะ Samsung คุณเคยอยู่จุดนั้นด้วยเหรอ จุดที่เป็น co กับหมอรักฟันธงแล้วก็แบบมีการแจกธงแจกทองด้วย
ลองโทรดูไหม
ว่าเขาน่าจะปิดเบอร์ไปแล้วแหละ ใครที่แบบเคยสมัครหมอรักฟันธงในยุคนั้นนะคอมเมนต์มาหน่อยอย่าคิดนะครับว่าคนใกล้ตัวผมไม่มีมีเพื่อนในห้องกูเลยไอ้เหี้ยมันจะมีคนนึงอ่ะที่เป็นแบบคนเสียสละตอนนั้นมันใช้แบล็คเบอร์รี่แต่มันก็สมัครหมอรักฟันธงมันน่าจะส่งมาตอนประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงนี่แหละแต่จำได้ว่าหลังจากที่เราเข้าแถวเสร็จแล้วเพื่อนผู้หญิงจะไปกรูหาเพื่อนคนนี้แล้วเช็คดวงเป็นยุคยุคหนึ่งที่เรายังไม่มีช่องทางในการดูดวง อ่ะโอเคมาดูอีกสามเครื่องกันครับน้องนิวเขาห่อมาแปลกๆเกินไปนิดนึงเฮ้ยโอ้อันนี้สไลด์ออกได้เลยอันนี้คือ พี ซี ที ของ Sharp โหเชี่ยบริษัทนี้โคตรคิดถึงเลยว่ะเทเลคอมเอเชียไอ้พวกนี้เกิดไม่ทันแน่เลยอ่ะคืองี้ครับมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่แบบมือถืออะมือถือเลยนะเครื่องหนึ่งอะหกหมื่นถึงแปดหมื่นบาทมันจะเป็นเหมือนกระติกน้ำอ่ะแล้วมันจะมีตัวที่แบบไม่ต้องไปซื้อมือถือหรือไม่ต้องเปิดซิมที่มันแพงขนาดนั้นอ่ะเพื่อจะใช้งานในการโทรเราสามารถใช้เบอร์บ้านอ่ะของเราที่มีอยู่แล้วครับมาลิงก์เข้ากับมือถือเขาเรียกว่า พี ซี ที ผมจำชื่อเต็มเขาไม่ได้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะครับแต่มันก็จะมีบริษัทหนึ่งหนึ่งในนั้นคือเทเลคอมเอเชียที่เป็น พี ซี ที ในยุคนั้นด้วยแล้วก็มียี่ห้อชาร์ปยี่ห้อไอว่าไอว่าที่เรารีวิวลำโพงกันอะในอดีตเขาเคยทำ พี ซี ที ด้วยเป็นไงนี่คือโหผมว่าน่าจะปีประมาณแบบสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าแล้วพอปี สี่สิบเนี่ยเลิกกันแล้วแต่ว่าข้อเสียของ พี ซี ที คือมันไม่เหมือนมือถือมือถือเนี่ยสมมติว่าคุณขับรถจากกรุงเทพไปชลบุรีอย่างเงี้ยคุณจะโทรที่ไหนก็ได้ในระหว่างทางแต่ พี ซี ที เนี่ยสมมุติว่าคุณลงชื่อว่าอยู่กรุงเทพบางนาคุณขับเลยเขตบางนาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ละมันจะต้อง fix พื้นที่ในการคุยมีตัวเช็คแบตนะครับมีตัว mute เสียงแล้วก็ถ้าใครเคยดูมาสค์ไรเดอร์ไฟว์ตุ๊ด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  แน่กูอินแล้ว <laughs> มันคล้ายๆกันนะครับมันคล้ายๆกันเพราะว่า Sharp ไอว่าเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น culture ของเขาเนี่ยก็จะมาอยู่ในสมาร์ทโฟนหรือว่า feature phone ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับมือถือเขาจะมีแบบเนี้ยเยอะมากแล้วก็เวลาง้างออกมาเนี่ยไมค์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไมค์อยู่ตรงนี้จะมีตัวแบบอยู่ใกล้ปากพอดีอะแล้วการออกแบบเขาดีมากเลยนะในยุคนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเปิดไว้อย่างงี้ใช่ป่ะมันก็มีโอกาสที่ปุ่มมันจะลั่นได้อะไรได้เนาะเขาก็เลยปิดไว้เรียบร้อยเลยอยากจะเช็คแบตไม่ต้องมาเปิดกดแค่ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะโชว์หน้าจอขึ้นมาตรุดอยาก mute เสียงสมมติมีคนโทรเข้ามาแล้วคุณติดธุระอยู่คุณก็กดจึ๊กเดียวมือถือในยุคนั้นเนี่ยนะครับยังมีเสาอากาศอยู่เลยอะมันจะไม่มีเสาอากาศเอาตอนไหนรู้ป่ะโนเกียสามสาม มหนึ่งศูนย์ น่าจะเป็นตัวแรกหรือตัวแรกๆนี่แหละที่ไม่มีเสาอากาศเนี่ยตัวนี้ยังมีอยู่แสดงว่าเก่าเก่ากว่าแล้วก็มีตัวห้อยเอาไว้ห้อยตุ๊กตุนตุ๊กตาห้อยกับเหน็บเอวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหูฟังเนี่ยผมอยากจะบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้เป็น สามจุดห้า มิลนะเขาเรียกว่า สองจุดห้า มิลมันยุคก่อนหน้าที่เขาจะตกลงกันว่าจะใช้ขนาดไหนอ่ะอ่านี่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 เห็นไหมนี่คือรูแจ็ค สองจุดห้า มิลครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันจะเล็กกว่าปกติมากๆเทียบกับนิ้วก้อยผมแล้วกันคุณอย่าเรียกว่ามันจะเล็กกว่าปกตินิดนึงเขาเรียกว่าแจ็ค สองจุดห้า มิลลิเมตรตัวนี้ made in Japan ด้วยอย่างที่บอกว่ายุคยุคหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นเขาเป็นผู้นำด้านด้านการโทรนะครับเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเลยนะอยากจะเปลี่ยนแบตใช่ไหมแบตเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเป็นก้อนๆแบบตะกี้นะมันจะเป็นแบบนี้ครับแล้วมันจะมีสปริงคือดูแบบโอสคูลมากอะสปริงแบบถ่านไฟฉายตากบอะสปริงคือแบบสปริงจริงๆครับแล้วก็เอาขั้วบวกขั้วลบอะเหมือนแบตรถยนต์น่ะจำเข้าไปมันก็จะมีบวกมีลบนะครับดูดีๆนะอย่าใส่ผิดนะครับระเบิดใส่มือนะ ลบอยู่ฝั่งนู้นบวกอยู่ฝั่งนี้อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับคุณดูหูเฮียคุณดูประกัน warranty แม่งดิยังเป็นปีแบบ เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะดังนั้นน้องๆที่เกิดปี สองพัน ขึ้นไปอะครับมึงไม่ทันแน่ๆเครื่องนี้มาจากปี เก้าเจ็ด ครับซื้อเอาตอนเดือน สิบสอง ปี เก้าเจ็ด ใช่ปะหรือว่าหมดประกันเอาตอน สิบสอง ปี เก้าเจ็ด ก็ไม่รู้แล้วก็เขาซื้อมาจากบริษัท Tele Engineering and Service ครับไม่รู้ว่าบริษัทนี้ยังอยู่หรือเปล่านะในปัจจุบันนี้ถ้ายังอยู่ครับมาขอซื้อผมได้ผมขาย สองหมื่น แหมกูได้มาฟรีด้านในเนี่ยก็จะมีปุ่ม send ปุ่มโฮปุ่ม End คือเขายังไม่เรียกว่าปุ่มโทรนะในยุคนั้นเขาเรียกเป็นปุ่ม send อยู่เลยอะแล้วก็มีโหมดมีไฟแฟลชในยุคนั้นเนี่ยเวลาเขาโฆษณากันเนี่ยนะครับเขาจะโฆษณาว่า พี ซี ที เครื่องนั้นอะเมมเบอร์ได้กี่เบอร์มันมีจำกัดนะเช่นสามสิบเบอร์ยี่สิบเบอร์ได้แค่นั้นเมื่อก่อนเนี่ยแบบยุคก่อนหน้านั้นไปอีกอะมันเมมไม่ได้นะคุณจะโทรหาใครเนี่ยคุณต้องจดชื่อไว้มันจะมีแบบตรงเนี้ยมันจะมีที่ให้เขียนชื่ออยู่ประมาณห้าชื่อถ้าใครเปลี่ยนชื่อคือจบมึงต้องมาลบและเขียนใหม่นะครับแล้วก็เนี่ยปุ่มก็จะเหลืองๆแบบนี้แล้วมีไฟด้วยนะเรื่องนี้น่าจะมีไฟด้วยอ่ะให้น้องเขาได้พักผ่อนกันวางไว้ข้างๆสองเครื่องนี้น่าจะเป็นตัว Samsung Wave เนาะกับอีกเครื่องหนึ่งน่าจะเป็น Galaxy Mini ซึ่ง Galaxy Mini เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้คือ Samsung Wave นะครับคือก่อนหน้าที่มันจะมีโลก Android ครับตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในโลกของความชุลมุนในแง่ของ โอ เอส ถ้า Nokia ก็จะมี Symbian มี Go โอ เอส Windows Phone รู้ว่าก่อน Nokia จะเจ๊งอะ Nokia ทำมาสาม โอ เอส เลยนะครับคือทุกคนดิ้นรนมากของ Samsung เองมี Samsung Wave นี่แหละที่ใช้ โอ เอส ของเขาแล้วก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับมี Android Windows Phone ก็เคยมี BlackBerry ก็มี BlackBerry โอ เอส หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วถึงจะยอมเปลี่ยนมาใช้ Android อะไรเงี้ยครับตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาข้อมูลนิดนึงเพราะว่า Samsung Galaxy Wave เนี่ยนะครับหรือว่า Samsung Wave เนี่ยมันออกมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆตอนนั้นน่าจะอยู่ใกล้ๆกับช่วงน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ อ่ะ Samsung Wave เอส แปดห้าศูนย์ศูนย์ อ่าตัวนี้นะครับ Samsung Wave ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะมันเป็นเรือธงในยุค Galaxy S ตัวแรกๆถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เปิดมาประมาณปี สองพันสิบ บวก ห้าสี่สาม ห้าสาม เฮียความทรงจำกูดีขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย Samsung Wave เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เดี๋ยวดูชื่อก่อนนะระบบปฏิบัติการของมันชื่อว่า Bada โอ เอส คือชื่อมันอ่ะมันชื่อ Samsung Wave ใช่ป่ะแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ย Samsung มีพวก Galaxy S แล้วถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าตัวเนี้ยเหมือนทำมาเพื่อจะแบบจะลองตลาดว่าเฮ้ยถ้ากูไม่พึ่งพาใครอยู่ด้วยตัวของกูเองเนี่ยกูจะอยู่ได้ไหมหน้าจอที่ให้มาครับหน้าจอแบบ Super AMOLED ซี พี ยู เนี่ยเป็น Single Core ARM Cortex เอ แปด หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับความละเอียดหน้าจอ สี่แปดศูนย์ พี แล้วก็ครอบทับด้วย TouchWiz ยู ไอ เวอร์ชันสาม เชื่อมต่อผ่าน สามจี ได้เชื่อมต่อผ่าน สองจี ได้มี Wi-Fi มี Bluetooth กล้องหลัง ห้า ล้านไม่บอกแรมด้วยบอกแค่ว่าหน่วยความจำภายในเนี่ยให้มา สอง หรือไม่ก็ แปด พร้อมกับใส่ เอ ส ดี card ได้อีก สามสิบสอง กิกโอ้มันมันมีถึงขั้นอัปเดตเป็น Bada โอ เอส สองจุดศูนย์ ด้วยนะมีคนไปขิงกันในเว็บบอร์ดด้วยนะครับว่าตัวนี้ลื่นกว่าโนเกียสู้กับ iPhone เลยก็ได้เย็ดแค่สามารถแปลงเป็น Android ได้ด้วยแต่ต้องไปลงทะเบียนกับเว็บ Samsung เกาหลีก่อนก็คือแบบ Bada โอ เอส ไม่รุ่งแล้วแหละกูดูทรงอะตอนนั้นอะคือมันมันนานเกินนะครับจำไม่ได้ละขออภัยด้วยแต่ว่าวัสดุมันอะ ที่ผมคุยกับเพื่อนคือวัสดุมันเป็นเหล็ก คือในยุคนั้นน่ะพวกสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นน่ะเรายังใช้เป็นแบบพลาสติกกันอยู่เลยอะคือ Samsung ตั้งใจมากดีไซน์ก็แบบดูแบบหล่อเท่อะแล้วนี่ยัดกระดาษมาทำไมเนี่ยอ๋อใช้แบตของ ที ดับเบิลยู แซด บี แซด เก้าสอง อ้าวแล้วนี่จะไม่ระเบิดใส่มือเราเหรอน่าจะได้แหละมั้งอันนี้อันนี้ปุ่มกดถ่ายใช่ไหมปุ่มล็อกอยากลองเปิดดูจังแต่กลัวเปิดแล้วจะไม่ได้ไม่ได้เปิดอีกเลย ยังไม่เคยโดนไฟดูดเสียนะพวกเราอ่ะกูแกะมือถือมาเยอะกูโดนดูดประจำ จริง นี่ด้านบนเนี่ยก็ยังเป็นโปรโตคอล gen ใหม่แล้วนะด้านบนก็ยังเป็น micro ยู เอส บี แล้วแล้วก็คุณดูนะฝาปิด micro ยู เอส บี มันอะเราจะเจอว่าตะเกียไอไอปุ่มข้างๆมันหลุดออกมาเพราะมันเป็นยางมันมันมีโอกาสที่มันจะเสื่อมได้อันเนี้ยเขาเป็นเหมือนบานพับอะครับเห็นไหมกดเปิดก็ดึงออกนี่ฉลาดเครื่องบางเครื่องเบาสเปคแรงนะครับจอสวยด้วยแต่ว่าไม่รอดอ่าเปิดติดว่า Samsung Wave จี ที เอส แปดห้าศูนย์ศูนย์ ในยุคนึงก็เป็นเหมือนเรือธงเลยแหละนี่บ้าด่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้ตั้งชื่อว่า Bada โอ เอส เขาบอกว่าทัชดีสุดแล้วในยุคนั้นแต่สำหรับผมนะดีแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบโหเท่ากับมือถือยุคสมัยนี้ครับผมว่า Android ลื่นกว่าแต่ Android อ่ะในยุคนั้นเนี่ยไอ้พวก Android สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ครับลูกเล่นมันเยอะเกินไปมันแบบมันมีอะไรที่แบบรกๆเกินไปเยอะมากอ่ะแต่ถ้าให้ผมเทียบกับโนเกียในยุคนั้นที่มันใช้ Symbian โอ เอส อ่ะผมว่าตัวนี้ลื่นกว่ามีความผสมกันระหว่าง Symbian โอ เอส แล้วก็ Android มากเลยนะ Android ตัวแรกออกมาปี สองพันเก้า ไอ้รุ่นนี้ สองพันสิบ อ่ะก็ห่างกันเล็กน้อยหุ้ยมี Asphalt ห้า ด้วยนะ อ๋อต้องใส่การ์ดความจำเพื่อใช้งานเพื่อต่อเน็ตด้วยอะไรด้วยเนี่ยอุ้ยรับ Wi-Fi เน็ตออฟฟิศเราได้ด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเลยเฮ้ยเดี๋ยวว่างๆไว้ทำเรื่องเล่ากันในช่วงน้ำท่วมสนุกสัตว์กูบอกเลยน้ำท่วมปีห้าสี่ใครบ้านไม่เคยน้ำท่วมเนี่ยมึงต้องมาดูเรื่องนี้จริงๆเดี๋ยวเอาไว้เล่าใน old phone The Series กันนะครับพูดให้รู้สึกอยากแล้วก็จากไป <laughs> เพราะอีกนานกว่าจะทำอันนี้เป็น Galaxy Mini นะครับผมทำ old phone The Series ไปแล้วตัวนี้ ไม่ต้องมาทวงกู ไปดูกันได้นะครับ Galaxy Mini เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดู old phone The Series นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงในชีวิตผมกับเพื่อนไปฟังกันได้ครับ เป็นข้อคิดให้กับชีวิตของเพื่อนๆได้ สีเดียวกันเลยครับ กับที่ผมเล่าในคลิปนั้น Galaxy Mini เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมีทั้งหมด สาม สีหรือไม่ก็ สอง สีนะ จะมีสีเขียวดำแล้วก็มีสีขาวด้วยอีกสีหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยความคุ้มค่าของ Galaxy Mini เนี่ยคือไม่ต้องสืบเลยครับคุ้มมากราคาประมาณ หกพัน เกมที่เราเล่นในยุคนั้นก็ Angry Bird หรือว่าจะเป็นเกมแบบ Temple Run Dodo Jump เพื่อนน่ะก็เล่นกันแต่เกมพวกนี้ครับคือไอคนที่มันใช้ Symbian คนที่มันใช้ feature phone อ่ะแม่งมองตากริบๆอ่ะ ของกูไม่เห็นมีเหี้ยเลยกูยังเล่นเกม Worm อ่ะโอ้ยพวกโนเกียเล่นกันแต่ Worm เพราะอะไรเพราะโหลดกับพวกเหี้ยนู่นไม่ได้ <laughs> เป็นยุคเริ่มต้นของสมาร์ทโฟนที่ทำราคามาได้ดีมากเปิดมาเมื่อตอนกุมภาปี สองพันสิบเอ็ด ก็หลังจากไอ้ Wave เนี่ยปีหนึ่งหลังน้ำท่วมจริงด้วยนะครับสเปคของมันเนี่ยผมยังจำได้เลยว่า ซี พี ยู มันเนี่ยวิ่งอยู่แค่ประมาณหกร้อยเมกะเฮิรตซ์อะยังไม่ถึงจิกะเฮิรตซ์เลยนะแรมเนี่ยยังจำได้เลยว่าแรมเนี่ยให้มาแบบไม่ถึงครึ่งกิกอะหน่วยความจำภายในเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเมกแต่ว่าใส่ เอส ดี card เพิ่มได้สามสิบสองกิกในกล่องจะแถม เอส ดี card สองกิกมาให้เผื่อว่าคุณไม่อยากจะไปซื้อเพิ่มแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ย Android เรายังสามารถที่จะใช้งานแอปติดตั้งเข้าไปใน เอส ดี card ได้อย่างเช่นเกมใหญ่ๆครับเราโหลดเข้าไปใน เอส ดี card แล้วเราก็เล่นได้เลยยุคใหม่ๆไม่ได้แล้วนะครับ Android เวอร์ชันที่มันให้มาเนี่ยเป็น สองจุดสอง Froyo แล้วก็อัพไปจนถึง สองจุดสามจุดสี่ Gingerbread หลากหลายเวอร์ชันเอาเป็นว่าไปหาดูเองแล้วกันนะครับสมองผมจำไม่ถึงแล้ว <laughs> แบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างอึดนะ พันสามร้อย หรือไม่ก็ พันห้าร้อย นี่แหละแต่ก็เหมือนกันกับพวกแก๊ง บี บี ก็จะต้องมีหน่วยที่ต้องเอาตัวหนีบมาโรงเรียนเพราะว่าไอ้พวกใช้ Galaxy Mini อะครับแม่งเล่นเกมกันดุมากเพราะว่าเกมแม่งสนุกไงสัตว์กูไม่ได้เล่นไง <laughs> คุ้มมากในยุคนั้น หกพัน เป็น หกพัน ที่คุ้มเหี้ยๆแล้วเพราะว่าแม่งได้อัปเดตเวอร์ชัน Android ด้วย Facebook Line เกมดูหนัง YouTube อย่างเงี้ย Wi-Fi อย่างเงี้ยเหี้ยแม่งต่อ Wi-Fi ได้ด้วยสัตว์ยัดแม่ หกพัน เองอ่ะโอ้โหแจ๋วเนาะแล้วก็โปรโตคอลครับเป็นปัจจุบัน Micro ยู เอส บี แจ็ค สามจุดห้า มิลอัปเกรด Micro เอส ดี card ได้ใส่ได้หนึ่งซิมแต่ลำโพงเดี่ยวนะไม่ใช่ลำโพงคู่นะลำโพงออกที่ตูดข้างหลังด้วยนะครับแปลกไหมดีไซน์เขาจะแบบหลอนๆนิดนึงเนาะคือมันมันเป็นดีไซน์ของยุคนั้นนะครับเราว่าไม่ได้เพราะว่าพวก Candy อย่างเงี้ยสังเกตดูนะครับว่ายุคนั้นเนี่ยเขาจะได้ inspiration ในการออกแบบมาจาก Candy ค่อนข้างเยอะเห็นไหมเหมือนเลยลักษณะการเว้าการโค้งการวางตำแหน่งของพอร์ตอย่างเงี้ยครับเหมือนกันเป๊ะดูตำแหน่งกล้องดิดูตำแหน่งของลำโพงดิมันคือ design language ของ Samsung ในยุคนั้นนะครับถ้าเป็นรุ่นราคาถูกๆก็จะดีไซน์แบบนี้แล้วก็เคสในยุคนั้นก็เหมือนกันเคสน้องเขาควายเคส bubble สองชั้นเคสพลาสติกสวยๆลายน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ต้องมีตัวห้อยด้วยนี่ตัวห้อยอยู่ตรงนี้มั้งถ้าไม่ผิดนะมีตัวห้อยด้วยหมดแล้วนี่คือของที่น้องนิวจากชะอำส่งมาให้เราได้แกะกล่องเล่นกันนะครับในนี้มีบางตัวที่มี old phone The Series แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะฟังเรื่องเล่าก็ไปฟังกันได้ใน old phone The Series นะจ๊ะนี่นะครับห้าเครื่องนะ Samsung Candy มี Samsung Wave มี Samsung Champ มี พี ซี ที แล้วก็มี Galaxy Mini ใครที่เคยใช้เหล่านี้ก็มาคอมเมนต์กันไปได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องนิวจากชะอำอีกครั้งหนึ่งที่ได้ส่งมือถือมาให้พวกเราได้แกะกล่องเล่นกันนะครับเผื่อเอาไว้เล่า Phone Series ด้วยนะครับ มีจดหมาย letter รักมาให้ด้วยให้อ่านอีกครั้งหนึ่งนี่ใครจะส่งมานะครับส่งมาได้นะ อันนี้เป็นแฟนคลับของช่องนะครับดูแกะกล่องบ่อยๆ แล้วก็ส่งมาให้ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการแกะกล่องมือถือเก่าของพวกเราเนี่ยไม่มีกำไรกูขาดทุนทุกรอบนะครับบางเครื่องเนี่ยพวกที่มันหายากๆเนี่ยสี่สาห้าพันก็มีหกเจ็ดแปดพันก็มีนะครับอันนี้น้องเขาก็ถือว่าช่วยให้พวกเราได้รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้เป็นกำลังใจของพวกเรานะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีจุ๊บ